อันนี้เราก็จะวิ่งวนนะครับ วิ่งวนกินขอบก่อน กินขอบ แล้วก็มากินร่องกลาง แล้วก็ถอยหลังเอาร่องกลางวนมา แล้วก็ถอยเอาถอยเอาถอยเอามันก็จะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ไม่เป็นรอยนะครับ ก็กินกลางไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเสร็จ เสร็จตัวเนี้ยเราก็จะถอยเอามุมนี้ ก็จะถอยเอามุมนี้นะครับ เสร็จอันนี้ก็จะมาเอาอันนี้นะครับผม อืมมันก็จะได้สวยงามครับ ไม่เป็นรอยนะครับ ก็ปั่น อันนี้มันเป็นหลุมก็เลยต้องวิ่งให้สองรอบนะครับ เป็นหลุม นาเปิดกลางเนาะ นาเปิดกลาง ก็ไถก็ปั่นให้สองรอบ ปั่นละเอียดดีนะครับผม ดินเป็นดินร่วนปนทรายเนาะ ดินร่วนปนทรายมันก็จะอย่างนี้แหละ ช่วงนี้กำลังปั่นง่ายครับ เพราะแถวนี้เขานาแห้งเนาะ นาเขามันแห้ง ไม่เหมือน ไม่เหมือนนาผมมันเป็นนาลุ่ม เป็นนาลุ่มมันก็จะปั่นยากนิดนึง อันนี้หว่านข้าวได้พอดีพองามได้งานเล็กมันก็ต้องโยกรถหลายครั้งครับ ไม่เหมือนงานใหญ่ งานใหญ่คือวิ่งวนปุ๊บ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 ก็เสร็จ อันนี้ก็ปั่นไร่ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ไถด้วยก็สองร้อยห้าสิบ ก็เป็นทำนาทั้งทีก็คือห้าร้อยต่อไร่ครับนะครับ อืม ดีที่มีรถเป็นของตัวเองมันก็สะดวกนะครับ ได้รับจ้างด้วยได้ไถนาตัวเองด้วยนะครับผม มันดีอย่างนี้นะครับ อืม เนี่ยหวานแล้ว ข้าวหอมมะลินะครับผม หวานก็สวยงามดีเสร็จจากนี่แหละ ประมาณเสร็จนี่แล้วก็ไปโน่นนะครับผมไปโน่นก็จะไปกินข้าวเช้า เสร็จประมาณห้าโมงเช้าแหละได้กินข้าวเช้านะครับ ได้กินข้าวเช้า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม